รวมๆคือออกมาแบบดีมาก การตีความหรือการแสดงอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะ
เป็นการเล่าเรื่องที่เราจะไม่ค่อยเห็นมากในภาพยนตร์ไทย
CG สวยมากๆเนอะแสงสีอะไรเงี้ยดีหมดเลยค่ะ ชอบมากๆ
สนุกมากแล้วก็ให้แง่คิดเยอะมากครับ
เป็นหนังที่เราไม่ค่อยได้เห็นในตลาดนะ และเป็นหนังที่ดูแล้วมีความสุขจริงๆครับ
ชอบทั้ง4แบบเลยอ่ะบุคลิกแต่ละแบบมันแตกต่างกันไป
แต่ทั้งหมดก็คืออยู่ในเรื่องเดียวกันแล้วก็แบบ smooth มากๆ
เราไม่รู้สึกว่ามันขัดแย้งหรือว่าแบบตัด feel shot feel อะไรเลย
มันทำให้ mood ของหนังมันออกมาแล้วดูแบบลงตัวมาก
เลิศเกินคือหลายความรู้สึกเยอะมาก เศร้า สนุก ตลก ขำ
รู้สึกว่าเป็นหนังไทยนะครับที่ CG ดีมากๆเนาะ
มันดู real นะ มันโอเคมากๆ ภาพสวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกจริง ๆ ที่เรารู้สึกแบบ ว้าว
เนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยชอบการส่งจดหมายนะ มันโรแมนติกอะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู Postman ไปรษณีย์4โลกนะคะ